เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐียิ่งทุกข์มากเพราะหิวมากเรามองดูคนเราอย่าไปมองดูเผินๆสิเห็นเขาเพลินเราก็เพลินเห็นเขาอยากได้เราก็อยากได้เห็นเขาดิ้นเราก็ดิ้นเมื่อเป็นอย่างนั้นจะว่าไงเห็นเขาทุกข์เราไม่อยากทุกข์ก็ทุกข์นั่นมองตามเรื่องของกิเลสมองตามเรื่องของธรรมแล้วให้รู้สภาพของมันข้างนอกก็ให้รู้ข้างในก็ให้รู้บุญก็ให้รู้บาปก็ให้รู้นั่นสิ่งของเงินทองที่ได้มามากน้อยเอาเราแบ่งสรรปันส่วนที่คนฉลาดต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะแบ่งไว้สำหรับธาตุขันธ์สำหรับลูกเต้าหลานเหลนก็แบ่งส่วนนี้เราจะแบ่งไว้สำหรับทำบุญให้ทานก็แบ่งอย่างที่ท่านคนฉลาดท่านถึงเรียกว่าแบ่งกินแบ่งทานแบ่งกินก็คือเพื่อธาตุเพื่อขันธ์แบ่งทานก็คือเพื่อจิตใจโดยเฉพาะจิตใจร้อนร้อนร้อนเป็นฟืนเป็นไฟสมบัติเงินทองจะมีกองเท่าภูเขาแต่ใจไม่ละความร้อนความทุกข์ความทรมานถามคนตัวมหาเศรษฐีเลยนะอย่าไปถามคนต่ำๆเตี้ยๆถามพวกที่เรียนมามากๆคุณนี่ทุกข์ไหมสิ่งภายนอกเขาไม่ทุกข์นั่นมันก็อยู่ตามสภาพของมันแต่หัวใจที่มันเป็นไฟบีบดิ้นอยู่นั่นความหิวความโหยกิเลสมันอยู่ตรงนี้มันบีบอยู่ตรงนี้บีบอยู่ตรงนี้ทุกข์อยู่ตรงนี้